ครับแลกคุยเอกต่อกับคุยกับคุยเอกรอบช่องกับโนตออมทรัพย์กับนายเพชรน้องเรียกดงช่องกับโนตออมทรัพย์ชนกับข้าวแสนเพชรกับข้าวแสนเพชรนายสุนันท์ทองใหญ่ครับ กับคุยกับคุยรอบที่สองกับคุยรอบที่สองครับต้องเวียนอะไรครับ
ถุงใหญ่เป็นแดง
ทองใหญ่เป็นแดงกับข้าวแสนเพชรครับนี่คือข้าวแสนเพชรกับ จากถุงใหญ่กับจากถุงใหญ่ข้าวแสนเพชรกับเป็นผิวสีแดงในจอทีวีครับ
ข้าวแสนเพชรกับถุงใหญ่
ข้าวแสนเพชรเป็นกุยกรอบที่สองเดือบันสามแสนบาทครับในใบปลิวเขียนว่าสามแสนบาท
ไม่พัน
อยู่รอเล่าข้าวนี้ จากถุงส่งกับจากถุงส่งกับโนตออมทรัพย์กับ โนตออมทรัพย์จากถุงส่งกับ
เข้ามา พัน
ครับแดงกับดำดำกับแดงคู่นี้เลยหายกับดำกับแดงแดงกับดำกับ
ว่าแดงไปเลยคนนึง
ครับถุงส่งกับถุงส่งเป็นดำนะครับถุงใหญ่เป็น เป็นข้าวหรือเป็นแดงในจอทีวีครับ สิมากับสิมาที่พวกกับพนาบนกกับต่อก็เป็นต่อพนาบนก กับดำเป็นรองนะครับก้อนว่างกับดำเป็นรองคุยกรอบช่องกับนี่คือคุยกรอบช่อง ครับข้าวนายใหญ่แต่เที่ยหยอดตะกี้นะครับข้าวกับ ข้าวจากถุงใหญ่กับดำจากถุงช่องกับ เริ่มปะทายอเลย นี่ยังครับไป ข้าว ข้าวข้าวไม่ถึง บิด จะบิด แดงจากถุงใหญ่นะครับตัวทาว่ากับนี่ ไอ้ดำมีไปลังเล็กๆหาจังหวะ นี่ไอ้แดงอัดเข้าไป นี่ไอ้ดำไอ้ดำ ไอ้ดำ ไอ้ข้าวอัดเข้าไป ไอ้ดำโต ดำตุงส่งกับดำตุงส่ง ไอ้ข้าวตุงใหญ่กับข้าวตุงใหญ่ นี่ประโยชน์ ไอ้ข้าวก็มีประโยชน์ ข้าวมีประโยชน์ ประโยชน์ ไอ้แดงกับไอ้แดงไปลัง แดงหรือข้าวกับนี่จากถุงใหญ่นะ มันชื่อข้าวแสนเพชรกับไอ้ข้าวแสนเพชร ไอ้ข้าวโดนเยอะพอสมควร คุยกรอบช่องกับนี่คุยกรอบช่อง นี่ได้จังหวะอัดไว้โตขึ้นมา ไอ้ดำตาลยก ยก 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 นี่เดินกลางไอ้ข้าวได้จังหวะโตขึ้นไอ้ดำโตมา อาจกันไปกันไปโตกันมามันเดียวครับ ถุงใหญ่เป็นข้าวกับ ข้าวแสนเพชร กลางไอ้ข้าวได้บ้างข้าวได้บ้างข้าวได้บ้างแทงไว้ไม่ไม่พรพรไม่พร พรไม่พรนี่ดำก็โรยตัวไปลัง
กันโมงต่อโมงไปแล้ว
ครับค่อนข้างจะซับซ้อนกับซับซ้อนทีเดียวซับซ้อนนกเดียวคนนี้กับกูเอกรอบสอง ไอ้ข้าวกับเคี้ยวอะไรกับข้าวเคี้ยวแล้วนี่ไอ้ข้าววัดไป ไอ้ข้าวไปล้างกับข้าวไปล้าง ไอ้ดำโตไป ไอ้ดำอัดเข้าไป
เมื่อแล้วไอ้ป้า มามามาผมเมื่อดำ
ข้าวได้เยอะนะครับข้าวเยอะกว่าแต่ข้าวก็ทำได้ได้ไม่ค่อยได้มากนักพอไอ้ดำนี่ยอดมันกับยอดมัน แค่ว่ากับ ข้าวกับข้าวเส้นเป็ดจากถุงใหญ่กับเป็นทิวสีแดงในจอทีวีกับนี่ไอ้ดำจีเข้าไป ไอ้ข้าวไปล้างเลยครับไอ้ข้าวไปล้าง ข้าวไปล้าง ไอ้ดำนี้มันจัดจานดีนะครับ
เดินนะดำ
นี่ไอ้ข้าวมีโตกับ ยอดมันจัดดีครับ เพลงชนทางชนไอ้ดำไม่แพ้นะครับไอ้ดำไม่แพ้แต่ดำเป็นรองก่อนว่างตอนนี้ขึ้นเสมอเลย นี่เอียงเข้าไป ความใหญ่ของข้าวแต่จะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับโตกับวัว วัวแก่งแข็งไว้ดำกับดำ โนดอ้อมซับกับมาแบบอ้อมซับอ้อมแรง ที่มันถุงตรงกับที่มันถุงตรง คุยมือเจอคุยมือกับมันนี้ นี่ไอ้ดำตึงก้อนปลายยอดไอ้ดำตึงก้อนไอ้แดงทำอะไรไม่ได้ นี่ อ่าหน้าที่ไอ้ข้าวพยายามอัดเข้ามาไอ้ข้าวพยายามอัดเข้ามา
ได้ได้ได้นะ
ห้านาทีผ่านเลยครับห้านาทีผ่าน ไอ้พลักมาพลักมาล้อมไม่ล้อมล้อมไม่ล้อมอัดไปบนอัดไปบนนี่ ไอ้ดำโตไอ้ข้าวก็อัดเข้าไป ข้าวมันได้เยอะกับข้าวได้เยอะ ข้าวได้เยอะกับข้าวได้เยอะไม่เรียบหรือ แบบพลักไอ้ดำต้องลอย นี่มีประโยชน์ไอ้เล็กมีประโยชน์ไอ้ดำจีก็ไปใส่ประโยชน์จีไป ได้จังหวะ ไอ้แดงอัดมาแน่นๆไอ้ดำไปลัง ดำไปลังมั้ง ดำไปลังมั้ง
ไปหาหน้า
แดงอย่างสู้กับแดงอย่างสู้
ห้าเก้า แดงแดง
หกนาทีกว่าเลยครับหกนาทีกว่าเลยครับหกนาทีกว่าแล้ว นี่ไอ้แดงอัดเข้าไปแดงอัดเข้าไปดำโต มันใหญ่ว่ากับมันใหญ่ว่ามันไม่กลัวแดงครับ ไอ้ดำจีเข้าไป จีเข้าไปไอ้แดงกันสู้กับ
ไม่ต้องการเลย
พันเจ็ดนาทีกับพันเจ็ดนาที
มา
พันเจ็ดนาที
มาใช่ไหม
ไอ้ข้าวตำตาไปลัง ข้าวตำตาไปลังพันเจ็ดนาที ส่วนใหญ่มีไปลังกัน ไอ้ข้าวมีไปลังได้จังหวะกดไปบนนี่ได้จังหวะนี่กดไป กดไป ไอ้ดำไปลังมั้งเหมือนกัน แปดนาทีครับในสังเวียนพลาดแล้วแปดนาทีครับ ไอ้ดำใจประโยชน์จ่อไว้ประโยชน์ตั้งแล้วก็ ไอ้แดงก็พยายามให้จังหวะ นี่ไอ้แดงโดนกับไอ้แดงได้ข้าวนี้กับข้าวกับ ข้าวเส้นแผ่นกับ นี่ ไอ้ดำพยายามจีเข้าไปดำจีเข้าไป ไอ้ข้าวโรยตัว พ่อนไว้พ่อนไว้ได้จังหวะได้จังหวะได้จังหวะ ได้จังหวะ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 ไม่ไปก็ไม่ไป เลยล้อมล้อมไอ้ดำล้อมไอ้ดำล้อมล้อม ล้อมในนาทีที่แปดก็ล้อมในนาทีที่แปดก็ยังก็ยังก็ยัง ล้อมในนาทีที่แปดนาทีที่แปดค่อยๆคิดค่อยๆทำ นี่โทษดาวครับ ก็รีบรีบจับวัวครับรีบจับวัวครับ แปดเก้านาทีพอดีกับเก้านาทีพอดีแหมเอ้ยแหม ตื่นเต้นดีแล้ว นี่กับควายแดงกับควายแดง เป็นตอก่อนว่างจนไปจนมาครับ ก็ขึ้นเป็นเมื่อแล้วกันนี่กับนากับนา ครับ ข้าวเส้นเพชรกับข้าวเส้นเพชรเป็นควายชนะโนตออมทรัพย์ครับ เป็นควายชนะโนตกับนี่โนตออมทรัพย์กับโนตออมทรัพย์นี่ก็พยายามที่จะสู้เลยครับแต่มันล่มกับมันแหลกว่าเบาว่ากับมันเบาว่า ครับเทปและสีดีจุดนี้เลยครับเทปและสีดีจุดนี้ก็เวลาหมดหมดเวลาลงหลายๆเลยครับพบกันไม่จุดต่อไปนะครับการข้อได้รับความขอบคุณกับจากผมมาเดิมจะเลยได้บรรยายท้ายภาพนะครับ พบกันจุดต่อไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดี
เอ๊ะไปบอกลาล่า แดงไอ้ชุดดีแดงก็ดีไอ้แดงมันดีเลย
<laughs>